สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ติวกันเอง การสอนยนต์เล็ก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การสอนยนต์เล็ก ใครที่กำลังเตรียมสอบสายช่างยนต์ หรืออยากเข้าใจพื้นฐานของเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ฟังตอนนี้รับรองได้ความรู้แน่น ๆ ครับ
ใช่เลยครับ เราจะพาไปดูตั้งแต่ความหมายของเครื่องยนต์เล็ก ไปจนถึงส่วนประกอบหลัก และหลักการทำงาน พร้อมตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆครับ
เริ่มกันที่คำว่าเครื่องยนต์เล็กก่อนเลยครับ หมายถึงเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็ก ใช้ในงานเบา เช่น เครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ หรือแม้แต่รถจักรยานยนต์บางรุ่น
แล้วเครื่องยนต์เล็กมีประเภทอะไรบ้างครับ
หลักๆ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทครับ คือ เครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะ และเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ โดยเครื่องยนต์ 2 จังหวะจะมีรอบการทำงานเร็วกว่า แต่สิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่า ส่วนเครื่องยนต์ 4 จังหวะจะประหยัดน้ำมัน และมีอายุการใช้งานนานกว่าครับ
แล้วส่วนประกอบหลักของเครื่องยนต์เล็กมีอะไรบ้างครับ
มีหลายส่วนครับ แต่ที่สำคัญคือ ลูกสูบทำหน้าที่รับแรงดันจากการเผาไหม้ กระบอกสูบ เป็นที่เคลื่อนที่ของลูกสูบ หัวเทียน จุดประกายไฟเพื่อจุดระเบิด คาร์บูเรเตอร์ ผสมอากาศกับน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบหล่อลื่น ช่วยลดแรงเสียดทาน
ถ้าเราจะอธิบายหลักการทำงานของเครื่องยนต์ 4 จังหวะให้เข้าใจง่ายๆ จะอธิบายยังไงดีครับ
ง่ายๆเลยครับ แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนคือ 1. จังหวะดูด ลูกสูบเลื่อนลง อากาศและน้ำมันถูกดูดเข้า 2. จังหวะอัด ลูกสูบเลื่อนขึ้น อัดส่วนผสมให้แน่น 3. จังหวะระเบิด หัวเทียนจุดไฟ เกิดแรงดันดันลูกสูบลง 4. จังหวะคาย ลูกสูบเลื่อนขึ้นอีกครั้ง ดันไอเสียออกครับ
มีตัวอย่างไหมครับ เช่น ถ้าเครื่องตัดหญ้าไม่ติด เราควรตรวจสอบอะไรบ้างครับ